เดินหาปลา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนไหนไหน อ้าว หนึ่งตัวหนึ่งตัวอ้าว
ได้แล้วได้แล้ว
มีไหมมีไหม
มาต่อกัน
ได้แล้วหนึ่งตัวคักไปเนี่ยเดี๋ยววะนี่บินไปหลายเมตรแล้วเนี่ย
โอ้ย ครับ
ว่า
โอ้ถามก่อน
โอ้ปลาบินอันนี้นะครับบินเข้าไปอย่างกะลึกอ่ะ มันไปยังไงฮะ
สองสอง สองตัว
ว้าว มันมายังไงของมันวะเนี่ย โอ้ยเอาถังมาใส่แล้ว
เอาพี่ตะบี้
นะ ดีกว่าให้มันลอยขึ้นมาตายบนฝั่งนะครับแล้วเราไป ทอดเก็บไปทอดนะครับ
เอาอยู่บ่ตัวนี้
โอ้มันเน่าแล้วตัวนี้เน่าแล้วมันตายแต่เมื่อวานแล้ว เออ ไปไปไป
ในซอก มีแบบเขาจะหากลับมา
พูดพูดมือช่วง อ่า แม่โอ้ย โน่นโน่นบินดูกระโดดอยู่นู่น จุ๋ม ที่มันขึ้นมาได้เพราะมัน บินลอยไหมเห็นไหม ฟับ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 โน่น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 
โอ้ของดีดิ
เออ นี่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 ตัวนึงนี่นี่ตัวนึงนี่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 
ของดีดิ
โอ้
ตายไหมกับตันกัน
นี่มันขึ้นช่วงเนี่ยอ่าอ่าอ่านี่มันขึ้นช่วงนี้ อ่าได้อีกตัวแล้วครับ ปวด ปวดปวดว้าขึ้นไปกวางกันอยู่ด่ะ
โอ้หลาย ได้แล้ว
ว้า เฮ้ย ขึ้นไปกวางกันเสยเลย โอ้ หน่วยปอเต็กตึง เออ เนี่ย โอ้ อ่ะ ลมก็อาจจะแรงๆหน่อยนะครับ นี่นะโอ้โหก็ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ เออ อะไร
ฟัง
บินจนหัวแตก แรง แรงกันแค่ นี่ถ้าไม่แมวมาเก็บ คือเน่า เนาะ
เออ
จะได้มัน